สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นกระถาง ความกว้างอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับความสูงจะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรนะครับ อันนี้คือวัดจากรอบนอกนะครับเราก็จะมาขึ้นแบบทรายกันก่อนนะครับ พอเอาทรายกองขึ้นมาเสร็จเราก็จะมีแบบปั่นทรายนะครับเดี๋ยวเราปั่นทรายให้ได้ก่อนนะครับทำขึ้นทรายให้ได้นะครับพอขึ้นทรายได้ก็มาตกแต่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผสมปูนเข้มนะครับ ก็คือปูน ผสมน้ำเฉยๆนะครับ ไม่ได้ผสมทรายครับขึ้นรอบแรกครับผม ก็จะขึ้นให้เต็มเลยนะครับ ผมจะขึ้นแต่ด้านข้างก่อนนะครับการทำครั้งนี้ พอขึ้นเสร็จแล้วก็ ใช้แบบปั่นปูนนะครับปั่นเพื่อให้รู้ว่า ฐานของเราจะกว้างขนาดไหนตรงไหนนะครับจะได้ ใส่ ลวดถูกนะครับ ครับผมพอปั่นรอบแรกได้แล้วเราก็ ใส่ลวดนะครับเพื่อป้องกันการแตกของกระถางเรานะครับ สำหรับ กระถางใบนี้นะครับผมจะใส่สามเส้นนะครับ เพราะว่าลวดของผมเส้นไม่ค่อยใหญ่นะครับผมก็เลยจะใส่สามเส้น ใช้ปากกระถาง ก้นกระถางแล้วก็ตรงกลางนะครับ ส่วนตรง ตรง ข้างล่างนะครับตรงก้นกระถางนะครับผมจะใช้เป็นเหล็กนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขึ้นปูนรอบสองกันครับปูนรอบสองนี้ผมจะใช้เป็น ส่วนผสมครึ่งต่อครึ่งนะครับทรายกับปูน พอเราเทใส่เต็มแล้วก็ใช้แบบปั่นปูนนะครับปั่น ครับผมก็จะเก็บ เนื้อปูนที่หล่นลงมานะครับเอาขึ้นไปใส่นะครับ ก็จะทำแบบนี้ปั่นไปเรื่อยๆนะครับพอปั่นหนึ่งรอบก็ทิ้ง ไว้ก่อนนะครับ ให้ปูนเขาเซตตัวสักสิบนาทีนะครับ สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็มาปั่นอีกรอบนะครับ เพราะว่าปูนเราจะทำแบบเร็วๆไม่ได้นะครับเราก็ต้องรอให้เขาเซตตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ พอเราปั่นไปแล้วเราก็จะเก็บเอาเนื้อปูนนะครับ มาทำเป็นน้ำนะครับ มาปั่นปั่นปั่นผสมใหม่ ให้เป็นน้ำนะครับ แล้วก็เท ลงไปแล้วก็ใช้แบบปั่นปูนนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า กระถางของเราจะสวยนะครับ กระถางของเราจะ เต็มแบบไม่มีรูนะครับ นะครับ เก็บเนื้อปูนมาแล้วก็มาทำเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ใช้แบบปั่นปูนนะครับ ปั่นนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่เต็มนะครับ ก็จะมีตรงที่เป็น รูเป็น นี่อยู่นะครับ ผมใช้เกียงนะครับ ตักเนื้อปูนที่ ออกมาก็เอาใส่ไว้นะครับ ใส่ตรงที่เป็นรูนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ ทำงานกับปูน ทำเร็วไม่ได้ครับ แต่ละช่วงก็ต้องทิ้งให้เขา มีเวลาเซตตัวนะครับ พอ เสร็จรอบสุดท้ายนะครับ ใช้น้ำปูนเค็มเก็บรอบสุดท้ายก็มาเจาะ รูระบายน้ำกันนะครับ ผมจะเจาะห้ารูนะครับ ด้านข้างสี่รูนะครับ ตรงกลาง หนึ่งรูนะครับ เสร็จแล้วก็มาตัดขากระถางกันครับผม
ชั้นล่างคิวที่ยี่สิบค่ะชั้นล่าง
ใช้มีดทำครัวนะครับ
Platform number twenty platform number
ตัดขากระถาง ตัดสี่ด้านนะครับ กระถางใบนี้ก็จะทำแบบรีบๆหน่อยนะครับ พอดีต้องไปธุระ
ชั้นล่างคิวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะชั้นล่างคิวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ Platform number twenty one platform number
ครับผมตัดขากระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็มาเก็บใช้แบบปั่นปูนเก็บอีกสักสักนิดนิดนึงนะครับ ครับผมก็มาเอาตรง หมุนตรงกลางออกนะครับ แกนหมุนนะครับ เอาออก เราก็จะได้รูระบายน้ำตรงกลางอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ทิ้งไว้ครบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็มายกออกจากแบบทรายนะครับ ครับผมแล้วก็มาขูดทรายด้านในออกนะครับ ส่วน กระถางใบนี้นะครับ ด้านในจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทำแบบรีบๆนะครับ ก็ แต่ด้านนอกก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดถูกใจกดซับ